อ๋อ
แคมป์อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ผมนวด ชนไม่เคยนวดใครเลยนะ
ไม่เคย
หลายปีแล้วนะ ไม่เคยนวด
มาเลยพี่นวดเองนวดแบบนั้นเลย
ชนลงมือนวดเลยวันนี้ชนลงมือนวดเลย
นานนานๆเข้าเวทีทีใช่ไหมล่ะชนอะ เอาวันนี้วันนี้แขวนพระอะไรครับ
เคยนวด
แขวนพระอะไร
ไหนไหนโชว์พระหน่อยเดี๋ยวชน
นวดให้น้องอ่ะ
นี่ครับเสี่ยชายครับ ลงมือนวดเองครับ
นวดแรงๆหน่อย มีได้อยู่ เนี่ยมันจะได้ร้อนๆพี่ ร้อน
อ่าแล้วแล้วแล้วน้าต้อยเข้าไงเนี่ย เข้ามายังอ่ะพี่ทิ้ง
แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเข้ามาแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาต่อ เราไปแดง
อิ่ม
เรียม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ย้ายไปเลยโอ้ย
บรรยาย
อ่ะแล้วเมย์จ่าเมาไม่มาวะวันนี้
ไม่รู้มัน
ฮะไอ้แบลลี่อ่ะ อ่าแล้วไอ้แบลลี่เป็นไหนวะ
แบลลี่มันไปต่อวีซ่า
อ๋ออ่าแล้วไอ้จาเมาไปต่อด้วยเหรอ
สักครู่อ่า
อ๋อไปต่อคู่เลยเหรอ
อืมเพราะมันวีซ่ามันจะหมดแล้วไง
อ๋อ
ไอ้ชนยิ้มให้กล้องเลย
เออเสียชายครับว่าไงครับร่างกายแน่นไหม
ดีครับ
อ๋อ
พร้อมแล้วครับ
เอา วันเอามันก็ต้องเก็บภาพไง เก็บภาพไงให้ครบ เก็บภาพให้ครบไงพี่จะได้ไปต่อ ไม่โอโอเคอยู่แหละพี่ อ่ะพี่ทิ้งแล้วทำไมทำไมเวลา ทำทำไมเวลาพี่ไลฟ์สดทำไมกล้องไม่ค่อยชัด
ไม่เป็นไร เลิกไลฟ์แล้ว
อ๋อเลิกไลฟ์แล้ว
นี่นี่ ไปวอลมา
นะครับวันนี้เป็นเป็นไงมั่นใจไหมคุณทิ้งฮะ
มั่นใจเนี่ยวันนี้มั่นใจ มั่นใจมากเลยครับ
เนาะเซียนเซียนชาย
แพ้ชนะไม่รู้นะแต่มั่นใจทุกไฟต์ที่ฉลามชลต่อย
อ่ะเซียนชายว่าไงครับเซียนชาย
ไหนมั่นใจ
โอเคครับดีครับ
ไหนฉันชัยไหน เออว่าไงเนี่ยผู้จัดการเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ชิวๆ <laughs> ผู้จัดการชิวอยู่แล้วผู้จัดการไม่ได้ต่อย
ผู้จัดการครับเนี่ยแชมป์ทิพย์ท่าไม้ นี่ครับบรรยากาศ เก็บบรรยากาศคู่ชกครับเก็บบรรยากาศคู่ชกหน่อย ลงวัสลิน คู่จันทร์คู่จันทร์ นี่ครับคู่ชกฉลามชล <laughs> นี่ฉลามชลครับ ชายทิพทาไม้ นวดน้ำมันพันมือแต่งตัวครับเตรียมพร้อมคู่สามครับ ทีมงาน หัวหน้าคณะ พี่ชาสวัสดีครับ คู่สามครับคู่สามมันจะลืมให้กำลังใจทีมงานสามารถให้รุ่นนะครับ ชิงแชมป์ร้อยห้าปอนด์ราชดำเนินครับ ครับคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ อดีตยอดมวยครับคู่ต่อสู้ แชมป์ทิพท่าไม้ ชนทิพท่าไม้ชายทิพท่าไม้นะครับ สามทหารเสือทิพท่าไม้ครับเนี่ย นะครับแชมป์ทิพท่าไม้ชายทิพท่าไม้ชนทิพท่าไม้ สามชอสามชอ นะครับสี่ชอครับวันนี้อ่า มาเชียร์ฉลามชลครับสี่ชอ รวมกับฉลามชลเป็นสี่ชอครับ ชายทิพท่าไม้ ชนทิพท่าไม้แชมป์ทิพท่าไม้สามชอ ฉลามชลสี่ชอ ที่ลานเบิร์นครับวันนี้ครับมาให้กำลังใจฉลามชล ผู้ ดูแลสี่ชอครับ Tingtour Muaythai ผู้ดูแลสี่ชอ
ของพี่ไทยหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยถูกไหม
อ่าโอเค
เอาของพี่หญิงของอะไรไปเลยป่ะ
มาเด้อ เปรียบมวยเด้อ นี่จะเปรียบมวยกัน เอาเปรียบมวยกัน เอาได้กัน
เฮ้ย นี่สวัสดีพี่จิ๊บก่อน
เออสวัสดีกันสวัสดีกัน
นี่ผู้คุมบางเหียนเบื้องหลังนะ
อ่า สวัสดีกันสวัสดีกัน
โอ้โห
ไม่สวยหรูเลยก็มีเสมอป่ะ
สวัสดีกันสวัสดีกันสวัสดีกัน
ต่อยกี่ครั้ง
แสดงว่าต้องเสมอเลย
สี่ครับ
ชนะ
ห้า
ทำไมแต่ละคนแพ้เยอะจัง ไม่มีลูกฮึดจำไว้
เก็บประสบ
ชกมวย
อะไรนะเก็บประสบการณ์เหรอ
ถึงเขาจะใหญ่กว่า
เก็บประสบการณ์นะ
ตัวเล็กเตะตัวใหญ่เยอะแยะ มันอยู่ที่ใจเราสู้หรือไม่สู้แค่นั้น
เจอเก่ง
คิดอย่างเดียวว่ามึงทำให้กูเจ็บมึงต้องเจ็บมากกู เนี่ยเวลาต่อยมวย รู้ป่ะ เออ
นี่ครับมาดูลิงลมเนี่ยเนี่ย นี่เปรียบมวยเรียกเอาสิต้อยผู้ใดเนี่ย อ่า ตัวเรียกอะไรเนี่ย นะครับ <laughs> วันดีเนี่ยวันดีวันดีคู่จันเนี่ยวันดีคู่จันเอ้ยอะไรวะ ไอ้ปั๊บไม่แนะนำเลยโหคนลพบุรีบ้านเดียวกัน ฮะ ไอ้ตัวสิต้อยผู้ใดตัวเรียกเอาเนี่ย ฮะตัวสิเรียกเอา ตัวสิเรียกเอาตัวสู่ผู้ใด ฮะ ฮะ ตัวสิต้อยไห ฮะก็
แล้วแต่
แล้วแต่ ไอ้แป้งเขาเปล่า ฮะ ยืนได้ยืนได้ยืนได้ยืนเที่ยวได้โอ้ยสูสีกันด้วยโอ้ย โอ้ยไอ้แป้งได้ใหญ่แป้งใหญ่กว่าสูงกว่าปั๊บเลยได้ปั๊บลองยืนเลย เห็นไหม อ๋อสูสี โอเคโอเคโอเคยังก่อน ไอ้ใช่ใช่ใช่ ใช่จัดการเลย นะครับเด็กๆบ้านตัวใช้กับยุซี่เกียรติบ่เล่นมวยสีเกียรตินะ ฮะ ไอ้ไอ้ที่เองต่อยอะไรว่าชื่ออะไรวะแต่ก่อน
เราน้ำมูล
เออ เออเราน้ำมูลนะ
เมื่อวานอยู่ไหนอ่ะ
เออ โอ้โห เอาละเอาละโอ้ยตายละตายละ มวยยังไม่ได้ต่อยเลยกินอย่างเดียวเลย ฮะ ยังไม่ได้เชียร์มวยเลยกินอย่างเดียวเลยพวกเอง หืม
เดี๋ยวเชียร์
อ้าว
เดี๋ยวเชียร์
ยังไม่ได้เชียร์มวยเลยพกินอย่างเดียวเลย หืม ครูยังไม่ได้กินเลยหิว หืม ไม่เอาเลย
กินข้าวป่ะ ยิงหิวเข่า
ฮะ
หิวเข่า
อะไรนะ
หิวเข่า
หิวเข่า
หิวเข่าเอาเอาเข่าเราไปกินเลย
ขึ้นเวทีแล้วขึ้นเวทีแล้ว เออตบมือเด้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 กองเชียร์ เฮ้ยเชียร์แรงๆนะ ไอ้ตึงเชียร์แรงๆนะ หรือว่า วัสเล่เชียร์แรงๆมองกล้องเขาเดี๋ยวมองกล้องเขาหน่อยโน่นกล้องเขาถ่ายอยู่ พอเองเชียร์แรงๆนะ กับกองเชียร์กองเชียร์ครับแชมป์ทิพย์ไม้ โยชินะครับกองเชียร์ทีมงาน
ความดูนะ พยายามต่อย
กำลังถอดมงคลครับ ชายทิพย์ท่าไม้ครับหัวหน้าคณะ โอ้ยแน่นอนครับทีมงานครับ นะครับทีมงานผู้จัดการแชมป์แน่นอนมากครับวันนี้ครับ อ่า บอกแล้วผู้จัดการแชมป์การันตีวันนี้ แน่นอนมากแน่นอนมากเลยครับทีมงานสามารถไป อ่า
ไว้หลังไว้นี่ก็ป้องกันแชมป์เว้ย ทำไว้
ครับ
เดี๋ยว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 รอรอรอตรงนี้ไป
ทีมงานอ๋อดีใจดีใจดีใจ แชมเปี้ยน นะครับ
ก็
ไม่ได้เล่นสักบาทเลย
ไป
ครับเลยครับ เบื้องหน้า เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังครับเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ ครับ
ก็ถ้าไม่นับภูทรก็เส้นเดียว เส้นแรกแล้วนับ
ถ้ารวมถ้าเวทีมาตรฐาน
สิบกว่าเส้น
เวทีมาตรฐานเส้นแรกในชีวิต
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดภูทรก็สิบกว่า
โอ้ ทุกน้ำหนักเลยเนี่ย
นี่นี่กวาดมาแทบแต่ทั้งนั้นเลยนะแล้วเกมการชกวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็
วันนี้วันนี้วันนี้
ตกใจครับยกแรกยกสองก็ใหญ่ครับ
ตกใจเรื่องเขาใหญ่เรื่องอื่นมีไหม
แล้วก็พอยกไปยกสามมั่นใจครับมั่นใจว่าเร็วกว่า
อ๋อมั่นใจว่าเร็วกว่าเราตัวเล็กนิดเดียวเราขึ้นคอเขาโหนมากีเหมือนเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเรา กำลังเหลือเฟือไม่ห้ายกอีกวันนี้
ก็ หมดครับเขาใหญ่มาก
ครับ
หมดยกไหน อ๋อปลายยกสี่นะ
ความใหญ่เลย
แต่ก็ได้ใช่ครับ
เบื้องหน้าเบื้องหลังครับอ้าว
เห็นอาวุธหมดเลย ใช่ไหมผู้ชกหน้าน่ากลัว
ครับโปรโมเตอร์ครับโปรโมเตอร์
วันนี้พอใจพอไปชกของเรามากน้อย
พอใจครับพอใจนี่ครับพอใจก็พอใจครับ
พอใจอยู่มีจุดไหนที่เราคิดว่าเราเราต้องไปแก้ไขเราไหมมีไหม
มีครับก็ซ้อมให้หนักกว่านี้ครับ ลมหายใจจะได้ดีกว่านี้หน่อย
แล้วบอกหายใจยังไม่ดีเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเขาใหญ่ก็ไม่รู้ครับ
เอาก่อนชกเนี่ยที่สามารถ ได้ได้บอกอะไรบ้างไหม
ก็
ยอดมวยไทยอ่ะ
มาเขาบอกว่าอย่ายอมครับอย่ายอมสู้เต็มที่ครับ
มี
แพ้ชนะไม่ไม่เป็นไรครับ
มีมีมีสองคำแค่นี้คืออย่ายอม
ครับผมอย่ายอมครับ
โอ้โหนี่คือพี่มาศนะยอดมวย
น้องชายถามประเด็นนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนะครับเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเหมือนอยากจะเจอกับด่วน
ครับผม
นะครับเป็นยังไงตอนนี้ถือว่าพร้อมที่จะเจอกับด่วนเก้าเก้ายัง
ก็พร้อมครับเพราะไม่รู้ว่าจะต่อยกับใครเหมือนกันครับ
ครับน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ที่เราคิดว่า ถ้าเจอกับ
ร้อยสามครับจะต่อให้ปอนด์ปอนด์สองปอนด์ครับ
อ่าน้ำหนักต่ำสุดของฉลามชลเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยสามร้อยร้อยสองร้อยสาม
ร้อยสองร้อยสามก็ยังได้อยู่นะครับก็ถ้าโปรโมเตอร์ประกบก็พร้อม
พร้อมครับพร้อมสู้เต็มที่ครับไม่รู้แพ้นะก็สู้เต็มที่แน่นอนครับ
พิกัดเท่าไหร่อ่าโดน
ร้อยสอง
ร้อยเก้าฮะเป็นแชมป์เป็นแชมป์เป็นแชมป์อะไรอยู่แชมป์ทู
แชมป์ทูแชมป์ทู
แชมป์ทู
อันนี้แชมป์ราชดำเนิน
แล้วร้อยเก้าแชมป์ทูรุ่นไหนอ่ะออส
ร้อยห้าเหมือนกัน
เราเราพร้อมเราพร้อมที่จะล้มแชมป์ไหมอ่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอ้โหพร้อมที่จะล้มแชมป์เลยเหรอ โอ้เอาเอาฉลามชล อยากจะบอกคุณใครบ้างครับ
ก็ ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานสามารถได้ครับขอบคุณก็ Tingtour แล้วก็ หัวหน้าคณะพี่ชายครับพี่ท่าไม้ครับ
น้องอายุเท่าไหร่
แปดปีครับ
สิบแปดปีเรียนชั้นไหนแล้วนี่
ก็
เรียนชั้นไหน
อันนี้ม หกครับถ้าแต่เรียนกศนอยู่
อยู่ชลบุรีเนาะ
อยู่กรุงเทพเนี่ย
เอ้าเราเกิดที่กรุงเทพเหรอ
ไม่ครับย้ายซื้อมานี่ครับเรียนนี่ครับ
เอาอายุเท่าไหร่วันนี้มีไหม
ยังไม่ทราบ
แต่มีแน่นอนเนาะ ครับผม
ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวมาถ่ายให้ครูด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยถ่าย เดี๋ยวเสีย อ่ะถ่ายอ่าถ่ายดิ จับกล้องดิ
ทิ้งอย่าไปเตะสิ
ถามเสียบอลนิดนึง คู่นี้ ออสออสออสถามว่า
เดี๋ยวให้จับกล้องให้ครู
เจอกับด่วนเก้าเก้าเป็นไงบ้างครับ
ถึงเวลา ถึงเวลา เพราะว่าวันนี้ก็ โชว์ฟอร์มแบบนี้แล้วก็ ผมว่าในพิกัดนี้ก็หาคู่ชกยากแล้วนะครับเจอดูเก้าเก้าเสร็จต่อไปก็ต้องภาวนาให้น้องโต ถ้าเกิดน้องไม่โตน้องก็จะหาคู่ยากต่อไปเรื่อยๆน่าจะเป็นภาระนะจะเป็นภาระของคนจัดนะแล้วต่อไปนี้ก็คือต้องโต ต้องไม่ไม่คุมน้ำหนักเยอะปล่อยได้ก็ปล่อยไป นะเพราะว่าต่อยน้ำหนักร้อยสามมึงก็ไม่มีทางดังก็อยู่ได้แค่นี้ถูกไหมต้องไปเอาร้อยแชมป์ร้อยสิบสองร้อยขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือเป้าหมาย
เท่าไหร่ถ้าเกิดได้เจอกัน
ผมก็ต่อทั้งสองปอนด์นะร้อยหนึ่งร้อยสามเป็นผมว่าเหมาะสมเหมาะสมครับหนึ่งร้อยสามหนึ่งเก้าเองก็หาคู่ยากนะครับผมว่าเราเวลานี้ในในศึกในสายพี่ดีเองเนี่ยก็คงไม่มีคู่ไหนเหมาะสมเท่ากับฉลามชลกับหนึ่งเก้าเก้าแล้ว
สองคนเขาเป็นแชมป์ คนละสถาบันที่จะล้มแชมป์
ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันคุยกันว่าว่าจะ ล้มแชมป์กันเลยไหมเออผมว่าก็เท่ดีนะเออคนชนะได้แชมป์สองเส้นนะ
มีอาชีพพิเศษไหมครับผมแชมป์มีอาชีพพิเศษป่ะ
ล้มแชมป์ได้ได้แชมป์ชูได้อีกห้าหมื่นไง
ครับผมเอาเลยล้มเลย
จำไม่นะจำไม่นะจำไม่นะ
ครับผม
ก็ แสดงว่าไฟหน้าเนี่ยคู่นี้เป็นคู่ที่ แฟนมวยต้องรอคอยแน่นอน
แน่นอนผมผมผมดีใจนะผมเห็นฉลามชลต่อยผมนึกถึงพี่มากสมัยสมัยเป็นมวยเอกต่อยพี่มากเลยครับต่อยมันกันเป๊ะเลยวิธีการชกอะไรแบบเออเห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นได้เห็นมวยแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆมวยฝีมือมันต้องแบบแบบเนี้ย ชกฝีมือแต่ไม่น่ารังเกียจ เออฝีมือแล้วต้องออกอาวุธอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากให้น้อง เรียกว่าพัฒนาตัวเองต่อไป
มีสองคำที่พี่มาศเขาบอกเราก่อนเขาบอกว่าไงนะ อย่ายอมแค่สองคำ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดจะให้ล้มแชมป์เนี่ยไฟหน้าพี่มาศต้องมานะ ถ้าถ้าสมมติว่าให้ล้มแชมป์แล้วไฟหน้าพี่มาศไม่มาจัดจัดปกติไม่มีแชมป์นะ บอกก่อนนะเออ
หาคูมาหน่อยส่งไปหน่อย
พี่มาศต้องมาสักทีแล้วนะเข้าสนามมวยได้แล้วนะพี่มาศครับผมเออ
ครับผมครับผมครับผมเออเอ้าก็
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าเสี่ยโบ๊ทเชิญยอดมวยไทยเรามาเวที
เออ พี่มาศมาพร้อมกับพี่ชาติเลย
อ่า
นะครับมาพร้อมกันเลยถ้าจะให้ล้มแชมป์อ่า
ครับผมเอาละครับมวยคู่นี้คู่นรกแตกเจอกันแน่นอนนะครับผมจากปากของเสี่ยโบ๊ทนะ
ครับ นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังฉลามชลครับสุดยอดครับวันนี้ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปทีมงานทีมงานเราถ่ายรูปทีมงาน
บอลไม่ปั่น ให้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 
ให้มันถ่ายกัน นะครับชายทิพย์ท่าไม้ครับ ครับเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไม่จบครับทีมงานยังไม่จบครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกันถ่ายกัน ทีมงานเรายังไม่ได้ถ่ายเลยปั๊บ ไอ้แป้งไอ้แป้งยังไม่ได้ถ่ายเลย
It's not. It's like you get what you get.
เอาไปเข้าเข้าไปทีละคนเข้าไปทีละคน
ดูแลพี่ อย่าไปกินแล้ว
ครับแฟนมวยแฟนมวย